ฮัลโหล
สวัสดีจ้าพ่อ
ว่าจังได้มือนี้ว่าจังได้
มื้อนี้ว่าสิมาขอแนวทางไทยต่องวดแน่ว่าซั่น
โอ้ยเอาหยังมาตองวด
เอา บ่เอาจังใดเนาะ มันสำคัญนะที่ต่องวดนี่นะ
โอ้ ถ้าตองวดนี่ผมสำคัญ
แม่เอาสำคัญเบิดแต่ว่าต่องวดนี่ก็พลาดบ่ได้ซั่นดอก
โอ้ ว่างสมุมือนี่
กะบ่ว่างแต่ว่า เอฟ ซี เรียกร้องเด้เพิ่นโทรมาบอกตามให้แน่เด้อว่าซั่นเด้
เอาเลขพวกเขาก็ยังเอาอยู่
เอา เพิ่นก็สิมีแนวอยากได้ของเพิ่นอยู่ล่ะติเพิ่นจังบอกให้หนูตามให้หั่น
เอ้ยนอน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 
ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาผู้ใดสิไปบอกเลขถูกตลอดเนาะสู
เอ๊ะ เป็นเรื่องของธรรมดาล่ะ วันนี้เลขไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนั้นวันนี้วันอาทิตย์ บ่มีลาวบ่มีหยัง
วันนี้เลขไทยเอามือนี้เป็นมืออันนี้เนี่ยมืออัน เอาเรียกคนข้าว ประดับดิน โอบุญกษา
อะ บุญเขาเอาทางนั้นก็มีคือกันบ่บุญข้าวสากก็ได้
โอ้ยมันกันนี้มีสมองแล้วเนาะ
เอา
ประเพณีอีสานที่อีสานนี่หมายก็ว่าโอ้ยไปหอด
<laughs>
อันโคราชไปหอดสระบุรีแบบนี้อีสาน
โอ้แม่นอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ
ทำบุญหาญาติหาบรรพบุรุษ
ค่ะ
นั่นตัว ชาวอีสานนี่บุญหลาย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าบุญอะไรบุญอะไร หมดปีหมดชาติ
มีแต่บุญติ
เออมิแต่บุญ บุญนั่นบุญนี่บุญเขาจีบุญ
<laughs> เอา
โอ้
เอาบุญดูกว่าหมู่กับภาคอีสานนี่ล่ะหนูเห็น
จักบุญ เออบุญเขาจีบุญเขาศาสตร์บุญเขาประดับดิน
ค่ะ
มาที่นี่ก็ออกพรรษาลาพระเจ้าในจักน้อยนี่
ก็สิเป็นบุญกฐินเป็นตัวบันนี่
เทศสามัคคีต่อไปเทศสามัคคีแล้วก็ออกพรรษา
ค่ะ
อืมบาดไทยได้รวยเมียก็ไปหาเอาออกพรรษาแหละ
<laughs> เอาได้พรรษาบ่ได้แม่นบ่
ว่าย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 
บ่ได้เลยบ่
หาบ่กินกินบ่ขึ้นบ่เกินเด้
โอ้วางสั่นติ
เดียวตัว
อื
ช่วงพรรษานี่เขาเขาให้เขาลำ
ม ค่ะ
กินได้แต่ข้าวกับน้ำ
โอ้ยคือวางสั่นเนาะบาดนี้
เออน้ำก็ร่วมสุน้ำอยู่ดอกว่า
<laughs> อิหยังกันอิหยังที่เป็นน้ำนะร่วมกันโลดติ
เออร่วมกันโลด
อืม
รวมกันแท้ๆ
ค่ะ
อืม เป็นขันตัว ประเพณีอีสานประเพณีโอประเพณีนางสาร
ค่ะ
อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดนพุ่นว่า
นั่นเปิดมากก็ร้องเพลงให้ฟังโลดบาดนี้
ชาวนา สู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าพุ่นว่า
โอ้ยถือคักๆดอกเลขงวดนี้ท่านสิมาร้องอารมณ์ดีปานนี้
เอ๊ะให้คนอีกแน่ เอฟ ซี มันได้เงินได้ทองแน่
ค่ะ
บอกบอกถึงเรื่องล่ามขึ้นเขาสามคู่เด้อ
แม่นเมื่อคืนในเมื่อคืนว่านสันดอกวันศุกร์หั่นน่ะ
นี่นั่นแหละขึ้นนั่นแหละ
โอ้ สมกับ เอฟ ซี รอคอยอยู่
ได้ทุกได้ได้กันทุกภาคกันบ่
แม่นค่ะ
อืมได้กันทุกภาค เม็ดเม็ดแต่บนกติดโค้นเขากันบ่
ค่ะ <laughs>
เป็นกันตัวเผลอบ่ได้เด้ เผลอแล้วมันป๊าบหมดเลย
จ้าพ่อ
อืม เมื่อวานห้าน้อยก็บอกอีกสองคู่วาน
โอ้ยมื้อนี้ก็สิมานอีกแล้วเบิ่งทรงหั่น
เออเก้าศูนย์กับโอแปดศูนย์กับเก้าสามออกเต็มๆเลยว่าน
ค่ะ
ไอ้กันแต่ละยามมันมา ยามมันมาละห้ามไว้กับฟัง อะไรมา
จ้าพ่อ
เออสิ่งนี้จริงสิ่งนี้จริงอะฟอนฟอนฟอนออกกันมาเลย
อืม
ไปตัวไปนั่น สุดยอดไปเต็มแหละกองยาวนะ
ค่ะ
วันนี้ทำไมเลขมันลงตัวเก่าละเซียนส่อง
โตเก่าตัวใดเนาะบัดนี้พ่อ
เด่นวิ่งรูดหนึ่งกับสองนี่แหละ
อืมวิ่งรูดหนึ่งกับสอง
เนี่ยมันมาตัวเก่านะไม่ใช่ว่าสองหนึ่งหนึ่งสองมันจะกอดคอกันมาเหมือนวันนี้
เอาคือวางสั่นเนาะบัดนี้เนาะ
เอามันคือไง
คือแม่นบ่
คือมันไม่หนีไงมันชนสองชนหนึ่งไง
ค่ะ
สองสูตรมันจะชนสองชนหนึ่งไง
ค่ะ
มันเรียกตัวเดียวกันไง พอว่าหนึ่งสองสองหนึ่งนี่โอ้ระวังยากนี่หัวนี่
ค่ะ
อืมเมื่อกี้นี่มันออกสามมันบอก
จ้า
ห้าหก สามห้าหก หกบวกห้าเป็นหนึ่งขึ้นไปก็เป็นสองลงมาก็เป็นศูนย์เนาะ
อืมคิดง่ายๆโหลดติ
เอาแต่ว่าอันเนี้ยเดือนหนึ่งกับสองก็เอาศูนย์นี่แหละ
ค่ะค่ะ
เออมันก็มาหนึ่งไห้อยู่แล้วล่ะมันจะลงรางไง
จ้าพ่อ
อืมเรียนแป๊ดลงราง หัวนี่ก็ศูนย์สองหนึ่งเอาเลยสามตัวนี่ ศูนย์สองหนึ่งเด่นหนึ่งกับสอง
ค่ะ
อืมถ้าสองนี่สองถ้ามามาล่าง ถ้าหนึ่งมามาบน
อืม
เนี่ยถ้าศูนย์มาไปได้ทั้งล่างทั้งบน
ค่ะ
จับตามสูตรนะจับตามสูตร จับตามสูตร สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
เอสามสองหนึ่งนี่แหละนี่ประมาณนี้ ถ้ามันกลับมันก็จะเป็นสามหนึ่งสองทั้งตัว
จ้าพ่อ
อืมนี่แหละสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งเอามันหาเดียวนี่เป็นยังไง
หางเดียวแขนแขนรถบ่
แม่น สันตัว
อืมอ่ะ
เลขมันส่งอยู่นี่นี่ส่งสิมาอยู่นี่นี่
แม่นบ่
เออหนึ่งสองสองหนึ่งนี่ว้าว่ามันสิมาอยู่นี่เลย แกเมื่อคืนหนึ่งเมื่อคืนเมื่อคืนว่านนี่ เมื่อคืนว่านนี่ฝัน
จ้า
ฝันมา จักไปสิใด ไปละไปพ่อหมา
ค่ะ
หมาไล่กัดป่า
มาไล่กัดป่า
หมาไล่กัดปลาคอสองตัว
ค่ะ
ปลาสองตัวหมาเป็นห้า
หมาเป็นหาบ่พ่อ
ปลาสองตัวปลาสองตัวเป็นปลาขอปลาขอก็เป็นเลขเจ็ด
จ้า
แล้วก็มีสองเข้ามาปลาสองตัว น้ำก็เป็นเลขศูนย์
ค่ะ
สองตัวเป็นเลขศูนย์ สามไปสองคู่นี่แหละ
จ้าพ่อ
สามสองหนึ่งนี่แหละคู่เดียว
สามสองหนึ่ง
เออล่างบนไปโหลด
ค่ะ
แล้วก็จับพวกวันนี่คู่หนึ่งนี่เจ็ด อ้าวเจ็ดประคอนามเจ็ดเนาะ
จ้า
ปลาคอนามเจ็ดหมานามห้า
ค่ะ
น้ำน้ำศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
เออจบ
อ๋อมันมีปลาคอสองตัวบ่นี่บ่พ่อ
บอมันตายมันตายปลาคอมันตาย
โอ้
เออปลาคอมันตายหมากัดปลาคอตายหมาน้ำหาปลาคอน้ำเจ็ด
ค่ะ
น้ำน้ำศูนย์
อ๋อ
อ่าผู้ใดอยากขันผู้ใดอยากอ่าการเล่นกะ เจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ก็ตาเล่นเอานะ
จ้าพ่อ
คือความฝันมันเป็นแบบนี้พอมันว่ามันจริงจำความฝันได้ครั้งเมื่อคืนนี้ เรื่องกลับมาฝันล่ะ
เริ่มกลับมาฝันแล้วมันบ่
งาน
<laughs>
เริ่มกลับมาฝันแล้ว
จากที่นอนหลับทับสิทธิ์มานานดี
นี่ แมนเริ่มฝันล่ะเริ่มกลับมาฝันแล้วว่าน แดงว่านนี่แหละ
ค่ะ
อืม มันก็จะ มันจะเป็นอย่างสี่แหละเพราะว่าเลขว่าหัน มันออกห้าศูนย์หกสามหกห้าเนาะ ว่าห้าหก
ค่ะ
หกสามห้าหกเนาะ
สามห้าหกแมนค่ะสามห้าหก
อืม เลขตัวแรกมันเป็นเลขห้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
เออห้าศูนย์ หกสาม ห้าหกออกว่ามันเลขเล่าเลยโอ้
แมนอยู่ดอก มันเลียนแบบกันดอกหันหนูว่า
เออนั่นแหละ นี่แหละ พอว่าเลขตัวหาศูนย์ตัวแรกนี่มันสิมาเนี่ย
ค่ะ
อืม มันสิทยอยมาอยู่เนี่ยมันเลย ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่
มันสิเอาทั้งหน้ามาไว้ทั้งหลังบ่บัดนี้
ถ้า แม้ถ้าเลขศูนย์มามีห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
แมน
โอ้ฟันธงคักขะเนาะบาดนี้เนาะ
ถ้าศูนย์มานะ
ค่ะค่ะ
เออถ้าศูนย์มาเนี่ยเพราะว่าเลขเรามันก็ ศูนย์หนึ่งสองอ่ะศูนย์หนึ่งสองอ่าเลขศูนย์นี่มันก็ ส่วนมากนะมันจะมาเลขเลขตัวรองเห็นไหม
ค่ะ
เลขตัวรองเลขตัวเด่นมันไม่ค่อยมาเมื่อกี้มาตัวเด่นดูสองแต่มันมันลงล่างไง
ค่ะพ่อ
อืมสองไม่สองไม่จริงๆเลยจริงๆเลย
ค่ะ
เออ นั่นแหละ เห็นบ่ ถ้าสมมติว่า เลขมันตองใช่ไหม
ค่ะ
งวดนี้ถ้าเลขตองก็หนึ่งหนึ่งสองสอง
หนึ่งหนึ่งกับสองสองตี
เออถ้าตองเนี่ย
จ้าพ่อ
จะมีแค่นี้เพราะว่าเลข เลขสูตรเลขสูตรเรานี่สูตรหลักเรานี่มันได้ศูนย์หนึ่งสองใช่ไหม
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองและเลข ชุดประกบเราที่มันประกบกันมาอยู่เรื่อยนี่มันได้หนึ่งสองสาม
ตัวประกบคือหนึ่งสองสาม
เมียนมันเห็นมันชนกันสองตัวเห็นไหมสองสองกับหนึ่งหนึ่งเห็นไหม
เนอะก็เลยว่าถ้ามันสิเบิ้ลนี่มันสิเป็นหนึ่งหนึ่งกับสองสองตี
เมียน
ค่ะ
นั่นแหละ มันจะเป็นอย่างที่ บอกว่าสามหนึ่งมันก็ออกไปแล้วมันก็จะบออกดอกสามหนึ่ง
ค่ะ
เออตัวเลขตัวเก่านี่วะสามหนึ่งหนึ่งสามนี่ คือที่บ่มานะ พอเลขสามหนึ่งบ่เคยเบิ่นเด้ ออกแล้วออกเลยนะ
จ้าจ้า
อืมสามหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยนี่มีสามสามหนึ่งอ่านี่ก็สามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามตัดพวกนี้ออกไปมันก็เหลือสองเหลือสองเหลือหนึ่งเหลือศูนย์ เอานี่ละ จับตองไว้สองคู่หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
จ้าพ่อ
แล้วก็ จับสามสามตัวนี่ไว้สองคู่
ค่ะ
สามสองหนึ่งหรือจะเป็นสามหนึ่งสองก็ได้แล้วแต่
จ้า
เออนี่แหละบานี่ก็เลยตัวความฝันนี่เจ็ดศูนย์ห้า
ค่ะ
เม็ดเดียวเหมือนกัน
โอเคค่ะ
เอาแค่นี้แหละไม่ต้องเอาหลายดอก
อืมไอ้ขอเลขทางเลือกได้เฮ็ดได้บ่นี่ขอทางเลือกไว้ให้
คิด
เอฟ ซี เบิ่งนำแหน่
โอ้เพิ่นจะได้ทางเลือก
หามันมาอีกนี่หามันแตกสามโตอีกเฮ็ดวางใดล่ะ
เพราะว่าเลขทางเลือกมันก็ นะ อืมเอาฉันเลยบ่
เอาสั่นเลยอันนี้อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งสูตรคำนวณอ่าสูตรลักแล้วก็เลขฝันบัดนี้ก็สิเป็นสูตรทางเลือกตัวบัดนี้
โอ้สิบ่ถืออยู่เนาะเลขหวยเนาะ
<laughs>
เลขทางเลือกงวดนี้
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่อ้าว
เออนี่แหละ
เห็นบ่มาตรงกับเลขฝันตัวนี้นะ
เออศูนย์เจ็ดสามกับศูนย์เจ็ดสี่
เอ้ยหามอยู่บ่น้อบัดนี้น้อ
จังหวะทีละ นี่แหละมันก็เป็นทีละเลขเพราะว่า พอเลขทางเลือกมันก็บ่ยากเนาะนั่งเฮ็ดเอาหันล่ะ
ค่ะค่ะ
เออมันก็ได้สองคู่แค่นี้แหละ
อืม
อืมสองคู่ถ้ามาตรงๆ
ค่ะ
เอ่อถ้ามันโบแลนไปคู่ที่สองมันก็คือศูนย์เจ็ดสามจริงนะ
จ้า
เออนี่แหละคือคู่คู่เด่นมันไง คู่เด่นมันคือศูนย์เจ็ดสามคู่รองคือศูนย์เจ็ดสี่อย่างนี้นะ มันมีเด่นมีรองไปเนี่ย
ค่ะพ่อ
อันนี้แต่แหละ อะไรก็ช่างต้องมีเด่นมีรอง
ถูกต้องค่ะ
เออมีคนงามก็ต้องมีคนขี้ร้าย
แมนบอ
แมน มีคนขี้ร้ายก็มีคนงามกว่าทันที
ค่ะ
แต่ว่าบอกไปหอดคนนี้ได้บัด
<laughs>
เออเขาเรียกว่าเป็นรองเออ เป็นรองกันเออแต่นางงามเขายังมีนางสาวรองนางสาวไทยเนาะ
ค่ะพ่อ
รองที่หนึ่งรองที่สองเขาก็ยังว่าอยู่ว่ะ
แมนอยู่ดอก
เออมันจะมีรองหมดทุกอย่างล่ะ คนเก่งก็มีคนเก่งกลัว
ค่ะ
คนเก่งก็มีคนโง่กลัว นั่นแหละนี่กันแหละชีวิตคนเอาแน่นอนไม่ได้
ค่ะพ่อ
อืมอย่าหวังอะไรมากเกินไป ตรงนี้ เห็นพ่อต้องมาผ้าขวนเล่นยังก็ได้
แม่นอยู่ค่ะ
อืมเล่นกระเบื้องกระเป๋าเจ้าของน้ำแน่ขันกระเป๋าจุงก็เล่นได้ ขันกระเป๋าแปรแน่ก็ เล่นหน่อยลง
ค่ะ
มันจะสิบ่เดือดร้อน
ค่ะพ่อ
อืมเขาเขาก็ยังว่าถ้าคนไหนมีเงินในกระเป๋าพูดเสียงดัง ถ้าคนไหนไม่มีเงินในกระเป๋าพูดอ่อยอ่อยไม่ได้ยิน
บ่มีเว้าก็บ่มีความมั่นใจแล้วบ่มีเงินในกระเป๋า
แม่นเดี๋ยว เออเกิดเขาขายสร้างให้ตัวละสิบบาทบ่มีเงินให้จะแนมสิได้
ค่ะ
ห้ามยืมผู้อื่นได้สิขายสร้างให้สิบบาทมีเงินบ่เขาว่า
แม่นบ่
เออเช้าหาเงินบ่มีบทแล้วสร้างตัวละสิบบาท
โอ้ยบ่ได้แล้วติ
นี่กันแล้ว อ้าว รวยยี่ดอกงวดนี่
สาธุ
อืมเขาสามตัวว่าจ้าดอกนี่
นั่น
อืมแต่มันที่เขาคู่ได้เด้อนี่เด้อสามคู่สี่คู่นี่เด้อ
ค่ะค่ะ
อืมนั่นแหละลองเบิ่งพิจารณาเบิ่ง เอาไปเสียงท้ายเสียงฝันเบิ่งยังหลายมืออยู่ดอก
ค่ะ
อืมอันนี้ก็ที่อ่าเสียไปเสียงคือกันนั่นละ เอาไปกันไหนคือกันนั่นละห่อนมือปุละ
อืมอย่าเสี่ยงดีแล้วล่ะเดี๋ยวมันสิหาบ่เจอเด้
แต่คุยกันอีกทีนึง บ่บ่ปานนั้นดอกเอาเสือกผูกไว้อยู่
โอ้ <laughs>
เอาเอาเสือกผูกสนไว้อยู่ดอก
ค่ะพ่อ
ไอ้กันตัว อ้าวให้อยู่ดีมีแหงมีความสุขทุกคู่ทุกคน โศกโศกมันหมานบ่ว่ามือนี้หรือมือหน้าสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ